รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทองนะคะ วันนี้นี่กำลังนั่งรถไฟนะคะ พาทุกคนนั่งรถไฟใน Poland ค่ะ เรานั่งจากเมืองคราคูฟ ไปที่ Warsaw ซึ่งเป็นเมืองหลวงเพราะว่าตอนเราบินเข้าคราคูฟก่อน ก็ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณค่ะ แล้วแต่ขบวนรถไฟมันจะมีรถเร็วรถช้าแต่ก็ประมาณเนี้ย2 ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่าโดยสารก็คนละประมาณ 400 บาทคิดเป็นเงินไทย ทวนกันอีกทีค่ะสำหรับคนที่จะเข้ามาเที่ยว Poland นะคะ ในช่วงนี้สำหรับคนไทยก็คือถ้ามีวีซ่าเชงเก้นก็คือเข้ามาได้เลยแต่ว่าใครที่ยังไม่มีไปทำวีซ่ากับสถานทูต Poland ก่อน ถ้ามีเชงเก้นที่ยังไม่หมดอายุปุ๊บเข้ามาเที่ยวได้สบายเลยค่ะ มีฉีดวัคซีนครบแล้วก็มีผลตรวจแอนติเจนหรือว่า PCR ภายใน 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นสะดวกมากสำหรับเข้ามาเที่ยว แต่พูดถึงรถไฟเขาก่อน การซื้อตั๋วอะไรก็ง่ายเลยนะเนี่ย ก็ไปยืนซื้อตั๋วก็ซื้อตั๋วมาง่าย ๆเลย แล้วก็เป็นตู้ซึ่งไม่ขี้เหร่เราเคยนั่งรถไฟในยุโรปบางประเทศจะไอ้นี่กว่านี้ไงแต่อันนี้แบบถือว่าโอเค ไม่ขี้เหร่เลยสบายๆ แล้วก็คนก็โล่งๆด้วยไม่เบียดก็คือตู้ใครตู้มัน เป็นตู้ๆไปอะไรแบบนี้ เรานั่งรถไฟมาจากคราคูฟนะคะ ก็มาถึงสถานีรถไฟที่ Warsaw ตามเวลาเป๊ะ ตรงเวลาเป๊ะค่ะ แล้วก็เราก็มาเลือกพักเลือกใช้บริการโรงแรมในกลุ่มของ Accor Hotels ค่ะ ถ้าพัก Accor เราก็จะแบบว่าไว้เนื้อเชื่อใจได้ จริงๆ Accor เนี่ยมีหลายแบรนด์มาก แต่วันนี้แบรนด์ที่เราเลือกมาพักก็คือ Ibis ค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเป็น Ibis Style Warsaw Centrum นะคะ ก็จะเป็นแบบคำว่าสไตล์เนาะก็จะแบบว่ามีสไตล์นิดนึง ห้องหับน่าพักมากรวมถึงมุมต่างๆค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราไปทีละจุดกัน ไปเช็คอินก่อน แล้วถ้าใครมาพักที่นี่เนี่ยนะคะ เขาก็จะมีเป็นมุมกาแฟให้บริการฟรีด้วยค่ะสำหรับแขกที่มาพักที่นี่ มุมนี้เนี่ยใครจะมานั่งเล่นนั่งชิลมีน้ำมะนาว มีครัวซองมีคุกกี้อะไรอย่างนี้ให้ด้วย เผื่อว่าแขกอยากจะแบบว่าชิลๆอะไรเงี้ยนะแบบออกไปเที่ยวมาแล้วเหนื่อยๆมาพักตรงนี้ได้ พูดถึงพักที่นี่ก็สะดวกนะคะ คือเพราะว่ามันเป็น centrum นะคะว่า centrum นี่ก็คือไม่ได้ห่างจากเมืองมาก นั่งรถเมล์สาย109มาจากสถานีรถไฟก็นั่งมาที่โรงแรมได้ แล้วก็ถ้าจะเดินไปที่ Royal Park ก็ไม่ไกล อันนี้เนี่ยเป็นเหมือน Pet Friendly Hotel ด้วย เราจะสังเกตว่าเมื่อกี้เนี่ยเปิดลิฟต์มา มีคนที่เขา พาน้องหมามาเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราชอบการตกแต่งที่กุ๊กกิ๊กอ่ะ ไม่ต้องมีคอนเซปต์ว่าเป็นแบบมีกรอบว่าต้องเป็นนู่นนี่นั่น อยากใส่สีสันอะไรตรงไหนใส่ไปเลย คือแบบไม่ต้อง match กันเป็นคนละสีไป colorful มาก variety มาก ๆ ข้างหลังเนี่ยเป็น bar and restaurant ห้องอาหารเขาเนี่ยเสิร์ฟทั้ง breakfast lunch dinner เลยก็คือ Wine Stone อยู่ด้านหลังเดี๋ยวไปดูกันค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ เป็น ibis style ที่มีสไตล์กุ๊บกิ๊บน่ารักอะไรเงี้ย มีชิงช้าอย่างเงี้ยดูสิ ในห้องอาหารเป็นชิงช้าแบบนี้ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองดูว่ามื้ออาหารมื้อเช้าเขาจะเป็นยังไง มื้อค่ำเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าชอบบรรยากาศมากๆเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะแบบ มีธุระปะปังที่จะต้องจัดการอะไรอย่างเงี้ย ตรงนั้นเขาจะเป็นมุมเหมือนเป็นมุม business center เล็กๆ ที่แบบมีคอมพิวเตอร์ไว้ให้ เผื่อใครอยากจะ print อยากจะเช็คงานอะไรอย่างงี้ ตรงนู้นก็จะมีให้ด้วยค่ะ แต่ตรงนี้เนี่ย ชอบมาก มาดูห้องของเขากันค่ะ เพราะว่าห้องเนี่ยมีทั้งหมด 170 กว่าห้อง เท่าที่รู้นะ มี 4 room type room type ที่เราอยู่ก็แบบน่ารักมากๆ คือแต่ละห้องเนี่ยสีจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูห้องเราก่อน อันนี้เราห้องพักห้องนี้พอดีแล้วแบบ แต่น่ารักตั้งแต่เข้ามาแล้วอ่ะ เพราะว่าดูสิ อันนี้คือจริงๆเป็นที่แขวนเสื้อแขวนอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ย แต่ดูดิเขาทำเป็นแบบว่ากิมมิคแบบว่าน่ารักน่ารักอ่ะ เด็กๆน่าจะชอบ เพราะว่าอย่างนี้เอาใครสูงเกิน150อะไรอย่างงี้ มีแขวนเสื้อ แต่ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ คอนเซปต์ของเขาเนี่ยคือเป็น next to the river คือเช่น นี่เห็นไหม ไม้พาย เพดานแล้วก็ผนังห้อง แล้วก็ตรงเนี้ยพวกเนี้ยก็จะเป็นการแต่งที่แบบว่าทันสมัยอะ modern แล้วแบบว่าไม่จำเป็นต้องมีคอนเซปต์อะแต่แบบว่าสีสันแบบว่าใส่อะไรมาได้เต็มที่เลย อย่างเช่นตรงเนี้ยเป็นโต๊ะเล็กๆ แต่ว่าอบอุ่นนี่เข้าถึง ใครจะนั่งทำงานอะไรตรงนี้ได้ก็สบายๆเลย ก็มีขนมขนมมาให้ด้วยนะเนี่ย ขนาดตู้เสื้อผ้าเขาก็จะเป็นตู้แบบเปิด เพราะฉะนั้นเนี่ยแขวนเสื้อแขวนอะไรได้ตรงนี้เลย เป็นชั้นวางซึ่งเขียวตัดกับแดงเลยเห็นไหม ไม่แคร์ world ค่ะ ออกมาแล้วแบบดูดีเลย อันนี้ก็แบบดีมากเลยอ่ะ นั่งตรงนี้แล้วก็แบบว่าหิมะตกด้วยอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ย <laughs> ดี เห็นนะ นั่งตรงนี้แล้วแบบดูหิมะอะไรอย่างงี้หิมะตกอยู่ อันนี้ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ไม่ได้ใหญ่แต่มีอยู่ทุกอย่าง แล้วก็มีคอนเซปต์น่ารักแค่ประตูตรงเนี้ยก็ต่างจากที่อื่นแล้วอะเห็นปะ ดูสิเป็นรูปคยงคยัก มีไดร์เป่าผมด้วยจ้ะ แล้วก็ บอกแล้วไม่ใหญ่แต่มีครบนี่ยังไม่หมดนะเล่นสีนะผนังเขียวอันนี้แดง อันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งค่ะ เป็นอีก room type หนึ่งซึ่งบอกว่าที่ต่างกันนะคะ ก็จะเป็นเตียงแบบเป็น twin ก็คือบางคนนะมาแบบว่าเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างนี้ก็แยกเป็น2เตียงได้ แต่ที่ไม่เหมือนเดิมแน่นอนเราบอกไปแล้วว่าสีเขาจะเล่นกับสีมากที่ Ibis Style เนี่ยก็คืออย่างห้องนี้ใช่ไหมห้องเราเป็นสีเขียวเขียวแดง อันนี้เป็นเหลืองแดงเทาตกแต่งเป็นแบบผ้าม่านสีเหลืองแล้วก็เล่นลายลวดลายเพดานสีเหลืองเหลืองเทาอะไรอย่างเงี้ยการแยกขยะชัดเจนมากจ้ะทำเป็นสามฝั่ง ขวดทิ้งฝั่งหนึ่งกระดาษฝั่งหนึ่งอะไรอย่างนี้ คืออันนี้ดีมากๆเนาะต้องชื่นชมค่ะอันนี้ ห้องนู้นเป็นตู้เสื้อผ้าแบบเปิดๆใช่ไหมอันนี้เปิดคือแล้วแต่มุมว่าจะยังไงแต่ว่าอันเนี้ยฟังก์ชันดีมากเพราะว่าสามารถวางของวางอะไรได้บนนี้ได้เนี่ยตรงนี้ ห้องน้ำสีแดง ห้องน้ำจะเป็นแบบ พื้นแดงทั้งห้องเลยคือแผดเผามากห้องนี้เนาะ อันเนี้ยมันจะเป็นสีห้องที่บอกว่าห้องข้างในเป็นสีอะไร ก็คือให้ดูจากหน้าห้องป้ายหน้าห้อง อย่างห้องเนี้ย อันนี้ก็จะเป็น ชมพู สวยนะ อ๋อ pink
Pink. You like pink? <laughs>
อย่าง
And you can see.
อ๋อ that's nice อย่างห้องนี้ก็จะเป็นสีชมพูแต่ที่ต่างก็คือ อันนี้จะเหมาะกับ couple มาก เพราะว่าแบบเป็นห้องน้ำแบบ see through นะคะ ก็ อยู่แล้วก็อีกคนนึงอยู่บนเตียงอีกคนนึงอาบน้ำอยู่ในห้องแล้วก็เปิดม่านไป การตกแต่งทุกอย่างแม้กระทั่งม่านก็ไปเลือกมาให้match กับสีพื้นอันนี้ แต่ถ้าว่าอายกันปุ๊บปิดค่ะ จบ ไม่ใช่แค่ห้องพักนะคะที่สีสัน colorful ห้องประชุมค่ะ conference ของเขาเนี่ยมี2ห้อง ซึ่งก็ยังสีสัน colorful เล่นบนพื้นของสีพรมผนังห้องเอานักเรียนศิลปะของที่ Warsaw เนี่ยมา paint ซึ่งแบบว่าทำให้ห้องประชุมไม่เหมือนห้องประชุม คือกลายเป็นว่าแม้แต่ GM ของที่นี่ยังพูดเลยว่าฉันชอบ ห้องประชุมมากเลย เพราะว่ามันสีสัน colorful มันไม่เหมือนห้องประชุมที่อื่นจะแบบขาวดำนะ แต่ว่าที่นี่แบบดูสิคะสว่างไสวมาก ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง ร่วมกับ Go Together Travel ชวนคุณออกเดินทางตลอดทั้งปี 12-22 พฤษภา ตุรกีริเวล่า ลุยฝั่งตะวันออกมุมที่หลายคนยังไม่เคยไป 16-26 กรกฎาคมทริปแกรนด์โปรตุเกส 9-23 กันยา เที่ยว 5 อุทยานแห่งชาติในอเมริกา 28 กันยาถึง 11 ตุลา สัมผัสธรรมชาติที่หมู่เกาะแฟโร และประเทศไอซ์แลนด์ 13-26 ตุลา ดื่มด่ำสีสันของใบไม้เปลี่ยนสีที่แคนาดา 16-19 ธันวา ไปสำรวจประเทศสุด exotic อย่างแอลจีเรีย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0946249398 0834439192 สนับสนุนโดย Columbia Thailand เดี๋ยวเรามาเริ่มทำความรู้จักกับ Warsaw กันดีกว่าค่ะ เมืองหลวงปัจจุบันเนอะเราไปคราคูฟกันมาแล้วนะคะ เมืองหลวงเก่า แต่ว่าเขาย้ายมาที่ Warsaw ค่ะ ก็จะอันนี้เป็นอนุสาวรีย์ที่เขาสร้างให้กษัตริย์ที่ย้ายเมืองจากคราคูฟมาอยู่ที่ Warsaw ข้างหลังเราเนี่ยจะเห็นสีสันมากเป็นอาคารบ้านเรือนของในเขตเมืองเก่านี้อยู่ข้างหลังหมดเลย ก็จะมีพระราชวังหลวงข้างในเป็นโบสถ์เซนต์แอนแล้วก็ข้างหลังนี้ บ้านเนี่ย แทบไม่น่าเชื่อนะคะ ช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ย Warsaw ถูกระเบิดจากสงครามโลก2ราบเป็นหน้ากลองเลย ทั้งหมดที่เห็นมาเนี่ยก็คือการสร้างขึ้นมาใหม่ ซึ่งแบบเขาบอกว่าชาวโปเนี่ยเป็นชนชาติที่มีความแข็งแรงทางด้านจิตใจมากกว่าเขาจะรวบรวมพละกำลังแล้วก็จิตใจขึ้นมาเพื่อฟื้นฟู Warsaw ให้เห็นในทุกวันนี้ใช้ทุกสิ่งทุกอย่าง สร้างขึ้นมาใหม่ น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ ข้างในมีทั้งทุกสิ่งอย่างเลย มีจัตุรัส มีโบสถ์ อย่างที่บอกไปแล้วนะ อันนี้พระราชวังหลวง เดี๋ยวค่อยๆเข้าไปดูกันค่ะว่ามีอะไรจะน่าดูกันบ้าง หิมะก็ตกด้วยนะเนี่ย <laughs> มันกึ่งหิมะกึ่งฝนยังไงไม่รู้แต่ว่าหนาวมาก นี่คือการท่องเที่ยวในช่วงฤดูหนาวนะคะ มันก็จะแบบว่านิดนึง บางวันหิมะตก บางวันฝนตกอะไรก็ตาม แต่ข้างหลังเรานี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนป้อมปราการเดิมของ Warsaw ในเมืองนึงก็จะมีประตูเมือง แล้วก็มีป้อมปราการล้อมรอบ มีคูคลองที่อยู่รอบเมืองเก่าอะไรอย่างเงี้ยที่แบบคอยส่งน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งอย่าง Warsaw เนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ริมแม่น้ำวิสตูล่าอยู่แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยก็จะเป็นคูคลองที่อยู่รอบเมืองเก่า ซึ่งอย่างที่บอกไปข้างหลังเราก็คือพระราชวังหลวง ซึ่งตอนนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีพวกศิลปินหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันมาโชว์งานแสดงพวก painting อะไรต่างๆนานาอย่างเช่น อย่างตอนเนี้ยก็จะเป็นศิลปินชาวอิตาเลียนที่มาโชว์ผลงาน แต่ว่าเขาก็จะสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อะไรแบบนี้ แต่ว่านี่คือ pattern ของเมืองเก่าเมืองนึงที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หย่อมย่านนี้เนาะเป็นอันรู้กันว่าแบบพวก amber เนี่ยเป็นของที่แบบมีชื่อเสียงของเขาอะ่ะเขาก็มาทำเป็นแกะสลักเป็นรูปนั่นรูปนี่อะไรเงี้ยหรือว่าเป็นของเล่นของใช้ แต่ก็น่าจะแพงอยู่ เมื่อกี้นี้เราเข้าไปในมหาวิหารประจำ Warsaw กันมาค่ะ ต้องบอกก่อนว่าของเดิมเนี่ยสร้างตั้งแต่ศตวรรษที่ 15 เนาะแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ก็แบบถูกทำลายลงตรงนี้ก็เหมือนสร้างขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นสไตล์นีโอโกธิกซึ่งก็จะเข้มขลังนิดนึง แต่ที่เป็นไฮไลท์ของมหาวิหารแห่งนี้ค่ะ คือชั้นใต้ดินก็จะเป็นที่เก็บศพสุสานอะไรอย่างเงี้ยของกษัตริย์หลาย ๆ พระองค์ของ Poland ก็จะอยู่ด้านใต้ ซึ่งอันนี้ก็ถือเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของที่นี่ อาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่านี่ก็คืออยู่ในเขตเมืองเก่าที่มีความสำคัญเหมือนกันจริงๆเมื่อกี้ก่อนจะเข้ามาเนี้ยเราแวะเข้าไปโบสถ์เซนต์แอนแป๊บหนึ่งค่ะ เข้าไปดูข้างในอันนั้นก็ค่อนข้างอย่างนี้แต่ตอนนี้หิมะตกแล้วดูสิ snow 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 มาเที่ยวในช่วงหน้าหนาวก็จะมี mood แบบนี้ค่ะ นี่หิมะตก ซึ่งหิมะก็ยังดีกว่าฝนเนอะคือถ้าหิมะตกเราก็เดินเที่ยวได้ แต่ว่าเราต้องแต่งตัวแบบให้พร้อมหน่อยนะคะ จะได้แบบว่าเที่ยวได้สนุกสนาน ซึ่งวันนี้เราพร้อมมาก นี่เดินมาถึงตรง main square ของ Warsaw ค่ะ อาคารบ้านเรือนก็จะแบบสีสันมาก เป็นแบบสีพาสเทลอะไรอย่างนี้ ซึ่งยังมี mood ของความเป็นคริสต์มาสอยู่นะ จะยังเห็นว่าเขายังประดับตกแต่งอะไรอย่างนี้ โอ้ยหิมะตกแรงมาก ตอนนี้ก็เป็นจัตุรัสประจำเมืองซึ่งไม่ได้ใหญ่มากนะ ขนาดกำลังดีแต่ว่าเนี่ยเวลาเขามีจัดงานเทศกาลรื่นเริงอะไรอย่างนี้ก็จัดกันตรงนี้เลย แต่รอบๆตรงนี้ก็จะเป็นพวกร้านขายของ ร้านขายของที่ระลึก art gallery อะไรอย่างนี้พวกขาย amber อะไรอย่างนี้ มาหาดูได้แถวนี้เหมือนกัน พูดถึงตรงจัตุรัสประจำเมืองเนี่ยนะคะ ตรงกลางเนี่ยอาจจะเป็นจัตุรัสเล็กๆ แต่ตรงกลางนี้ถ้าใครเห็นเนาะวันนี้เนี่ยรอบๆไปด้วยจะเป็นพวกนักสเก็ตมาแต่ว่าตรงกลางก็จะเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของ Warsaw ค่ะ เป็นรูปปั้นเหมือน mermaid อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอยู่ตรงกลางเลย อันนั้นเป็นสัญลักษณ์ของ Warsaw เลยก็ว่าได้ แต่รอบๆเนี่ยนะคะจัตุรัสก็จะเป็นพวกบ้านเรือนเก่าแก่อาคารเก่าแก่ ซึ่งก็อายุเป็นหลักร้อยปีเหมือนกันตรงนี้เนี่ยรอบๆในตรงนี้ก็โอ้โหแต่วันนี้หิมะบอกว่าถล่มทลายมาก แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์อยู่ตรงแถวนี้ด้วย เป็น museum ก็อยู่รอบๆนี้หมดเลย เพราะฉะนั้นในเขตอาณาเขตของเมืองเก่ามีทุกอย่างเลยค่ะ โบสถ์มหาวิหาร อาคารบ้านเรือนรวมถึงพิพิธภัณฑ์ด้วย เดินมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะของเมืองเก่าเนาะมันจะเป็นเมืองเก่าเล็กๆหน่อย มาอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้เป็นป้อมปราการก็ยังเห็นเป็นแนว แล้วก็ประตูเมือง ซึ่งคอยแบบว่าป้องกันไว้อีกชั้นหนึ่งพอแต่หลบเข้ามาด้านในเนี้ยอาคารบ้านเรือนก็จะเต็มไปด้วยสีสันค่ะ รอบๆเมืองเก่า Warsaw เนี่ยนะคะ รอบๆแนวกำแพงเมืองเนี่ยเขาก็จะมีพวก รูปปั้นเนี่ยอย่างเงี้ยอยู่เป็นจุดๆไป ซึ่งแบบว่าแต่ละรูปปั้นก็จะมีความหมายต่างๆกันไป แต่ก็จะมีเป็นจุดๆเลยค่ะรอบๆเลย ฝั่งนู้นก็มีอีกอันนึง
ประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย จ่ายตามระยะไมล์จริงแค่ไหนแค่นั้น เติมได้ทบได้สบาย ๆ แบบ Up to you ทิป Up to Mile เริ่มต้น 4,900 บาทต่อปี โทรเลย 1736 หรือ tipinsure.com หรือตัวแทนนายหน้าทิพยประกันภัย เงื่อนไขเป็นไปตามกรมธรรม์กำหนด ผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลก่อนทำประกันทุกครั้ง สนับสนุนโดย goprothailand by Mentagram
สำหรับคนที่มาเที่ยว Warsaw นะคะ ก็จะมีลาเซียนสกี้ พาร์คค่ะ ซึ่งเป็นสวนที่ใหญ่มากๆ ตรงนี้เนี่ยอยู่ใจกลางกรุง Warsaw เลย ก็เป็นสวนที่สวย เคยเป็นพระราชวัง ตอนนี้เป็นเปิดเป็นสวนสาธารณะแล้วนะคะ แต่ว่าในสมัยก่อนเนี่ย อย่างเช่นช่วงที่รัชกาลที่ 5 ของเราเสด็จประพาส Warsaw ก็เสด็จมาพักที่นี่ด้วย เขาบอกที่นี่เนี่ยก็เลยบอกว่ามีความสวยเทียบเคียงกับพระราชวังแวร์ซายที่ฝรั่งเศสได้เลย คือสวยแบบนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แต่ละฤดูกาลก็จะแตกต่างกันไป อย่างเช่นตอนที่เรามาเนี่ยมันจะเป็นหน้าหนาวก็ต้นไม้มันจะแล้งๆนิดนึงนะ แล้วก็มีคลุมไว้ด้วยหิมะอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามาฤดูอุ่นเราดูรูป ในภาพที่เขาโชว์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็น autumn ก็คือแบบโอ้โห สีเหลืองอะไรอย่างนี้เลย ถ้าเป็น summer ก็จะมีดนตรีมีการเล่นคอนเสิร์ตในสวนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเบิกบานหน่อยผู้คนออกมาใช้ชีวิตในสวน เพราะว่ามันจะมีสระมีคลองมีอะไรตามสวนอะไรเงี้ย มีเก้าอี้มานั่งคนก็จะมานั่งอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นทุกฤดูกาลสวยหมดค่ะที่นี่ สำหรับคนที่มาลาเซียนสกี้พาร์คเนี่ยนะคะ มีอยู่มุมหนึ่งที่เขามาเพื่อมาตามหาที่นี่กันเป็นอนุสาวรีย์ของโชแปงอยู่ที่นี่ มุมนี้นะคะเป็นมุมที่ใครไปใครมาที่สวนสาธารณะแห่งนี้เนี่ยก็ต้องมาตามหานี่เลยค่ะนี้ เรียกว่าอนุสรณ์สถานหรืออนุสาวรีย์ดีแต่ว่าข้างหลังเราก็คือโชแปงนะคะ เป็นอนุสาวรีย์เป็นศิลปินเป็นนักเปียโนที่มีชื่อชั้นชื่อเสียงระดับโลกเลย คน Poland เนี่ยก็คือยกย่องแม้กระทั่งชื่อสนามบินเห็นไหมคะยังตั้งชื่อเป็นสนามบินโชแปงเลย บน Royal Way เนี่ยนะคะ ก็จะน่าสนใจตรงที่เนี่ยระหว่างทางเนาะนอกจากมีอาคารสำคัญสำคัญอาคารสวยๆโบสถ์อะไรอย่างนี้ต่างๆ มากมายแล้วเนี่ย ตรงนี้เขาก็จะเหมือนทำเป็นนิทรรศการกลางแจ้งอ่ะก็คือให้ดูภาพเขียนในประวัติภาพในประวัติศาสตร์ของ Poland อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะติดไว้หน้าตรงสวนนี้เลย ตรงนี้มันเป็นเหมือน กึ่งกลางและระหว่างทางของ Royal Way ที่เชื่อมระหว่างเมืองเก่ากับพระราชวัง แต่ข้างหลังเราเนี่ยก็จะเป็นสวนลาเซนสกี้ซึ่งข้างในมีอนุสาวรีย์ของโชแปงด้วย มุมที่เรายืนอยู่นี้นะคะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆ เป็นถนนยาวอย่างนี้เลยค่ะ เขาเรียก Royal Way ตรงนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นเลย สุดเริ่มต้นที่ ตรงเมืองเก่าเลย หัวถนนเมืองเก่า แล้วก็ไปสุดทางตรงพระราชวัง ซึ่งประมาณ 10 กิโลโดยประมาณอาจจะมากกว่านี้นิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ระหว่างทางก็จะมีอาคารบ้านเรือน สวยๆของ Poland นะของ Warsaw แล้วก็มีโบสถ์มีอนุสาวรีย์อะไรอย่างนี้ไปตลอดทางเลย ก็เป็นเส้นทางที่ น่าเดิน มากๆ เดี๋ยวลองไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเดินไป ผ่านพวก museum มาตรงนี้ก็จะเป็น President Palace ซึ่งบอกว่าดูเรียบๆนะ แต่ก็โกโก้แล้วก็ข้างๆ ก็จะเป็นโรงแรมที่หรูหราหน่อยเนาะ Bristol โรงแรมที่อยู่ใกล้กับ President Palace เลย นี่เดินมายังไม่ถึงกิโลเลยนะ กิโลแรกเนี่ย ผ่านมาไม่รู้กี่โบสถ์แล้ว นี่เป็นหนึ่งในโบสถ์ที่ สวยงามมาสร้างตั้งแต่ศตวรรษที่ 18ประมาณศตวรรษที่ 18 เป็นแบบศิลปะแบบบาร็อกเนาะสวยงามมาก นี่ทำให้เห็นบรรยากาศว่าสมัยก่อนเนี้ย มีการค้าขายมีรถมีม้ารถม้าอะไรอย่างเงี้ย อยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ย มันทำให้เห็น mood ในสมัยก่อนน่ะ ข้างหลังยังมีอีกหลายโบสถ์เลยค่ะ คือแค่กิโลแรกก็หลายโบสถ์แล้ว ทั้งถนนนี้ไม่รู้ทั้ง Royal Way นี้น่าจะมากกว่า10แน่ๆเลยอะเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆ เมื่อกี้ตอนที่เราไปที่เมืองเก่าเนาะเราก็ไปที่ มหาวิหาร คือเหมือนอ่านข้อมูลมาแล้วเขาบอกว่าหัวใจของโชแปงอะ ตอนที่เขาเสียชีวิตอะ เขาเอามาไว้ที่วิหารมหาวิหาร คือเอาเฉพาะหัวใจอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าไปเจอคุณพ่อที่นู่นเขาบอกว่าไม่ใช่ให้มาที่โบสถ์นี้ก็คือที่โบสถ์ Holy Cross ปรากฏว่ามาแล้วจริง ๆ ด้วย คือที่เสาเนี่ย ต้นสีขาวๆก็จะเขียนไว้เลยว่าตรงเนี้ยหัวใจของโชแปงอ่ะอยู่ตรงในเสานี้ที่เขาเอาไว้ในเสาตรงนั้น โบสถ์นี้นี่นะคะ ก็อยู่ใน Royal Way นี่แหละเดินมาเรื่อยๆเลย ถ้าเดินมาจากเมืองเก่าก็อยู่ด้านขวามือค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อ ใกล้ๆกับโบสถ์ Holy Cross ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์ของโคเพนิกเนาะเป็นนักดาราศาสตร์ที่ค้นพบว่าโลก หมุนรอบดวงอาทิตย์แต่ก่อนเนี้ยคนอาจจะคิดว่าดวงอาทิตย์หมุนรอบโลก แต่โคเพนิกเป็นคนแรกที่ค้นพบว่า โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ museum ของเขาก็จะอยู่ตรงนู้น ตรงนี้เหมือนตั้งอยู่แล้วแบบไป museum ของฉันอะไรอย่างนี้ เป็น Poland ในหลาย ๆ รอบนะ จริง ๆ มา Poland หลายรอบแล้วค่ะสำหรับ Warsaw เนี่ยเป็นรอบที่2อ่ะ ก็ยังคงรู้สึกว่ามันเป็นเมืองหลวงที่ผ่านร้อนผ่านหนาว มีเรื่องราวมี story มีความโศกเศร้า อยู่ใน เมืองอะไรอย่างเงี้ย อย่างอนุสาวรีย์ที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยก็จะเห็นเลย ว่าเป็นเรื่องราวของสงครามโลกครั้งที่2ก็เป็นเมืองที่แบบว่ามีความเจ็บปวดรวดร้าว แต่ก็ในเวลาเดียวกันมีความมีพลังอยู่ในตัวของแสดงให้เห็นถึงพลังของชาว Poland อ่ะที่เขาแบบ สู้อ่ะคนโปเป็นคนสู้อะไรอย่างเงี้ย ก็ ดังนั้นเนี่ยสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวตอนนี้ย้ำกันอีกทีค่ะว่า Poland เปิดแล้วมี antigen test เนี่ยก็เข้ามาได้เลย วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณด้วยค่ะสำหรับทิพยประกันภัยนะคะ ก็เดินทางกับเราทุกทริปทุกเที่ยวเลยสำหรับ ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทองนะคะ แล้วก็ goprothailand by Mentagram ด้วยค่ะ ถ่ายสะดวกมาก ไม่ว่าจะเป็นใน อิริยาบถไหนๆอะไรยังไงก็ตามเนาะรวมถึงดรโบพลัสค่ะพรีเมียมแคลเซียมจากญี่ปุ่น แล้วก็ putawanshop.com นะคะ เข้าไปช้อปปิ้งสินค้าออร์แกนิกกันได้ค่ะ มีเยอะมาก ๆ เลยใส่โค้ดKanClubลด 5%ค่ะ สมัครสมาชิกลดเพิ่มอีก 5 เป็น 10%ค่ะ ก็ไปลองใช้กันดูนะคะ แล้วก็ทริปนี้เนี่ย TrueMoveH ไม่พลาดทุกการสื่อสารจริง ๆ ค่ะทำให้เราสะดวกสบายในการติดต่อสื่อสารต่างๆ นานาเนาะเราก็ยังคงออกเดินทางกันต่อค่ะ หลังจากนี้เราจะต้องหนาวขึ้นเรื่อยๆ หนาวขึ้นเรื่อยๆ นี่ขนาดนี้นี่พูดอยู่ปากยึดๆนิดนึง <laughs> เพราะว่ามันหนาวอะไรอย่างนี้ไงแต่ก็สู้ค่ะ เพราะเราเตรียมพร้อมมาเต็มที่สำหรับวันนี้ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทองลาทุกคนไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง ร่วมกับ Get Awaycation ชวนคุณออกเดินทางตลอดทั้งปี 1-15 มิถุนายน ไป hiking ด้วยกันบนเทือกเขาแอลป์3ฝั่ง ทั้งสวิส อิตาลี และฝรั่งเศส 5-8 กรกฎาคมขึ้นถ้ำนาคา ถ้ำนาคีและน้ำตกกินรี 10-14 สิงหาไปดู manta ray ที่ประเทศมาลดีฟ 8-11 พฤศจิกา สัมผัสความอลังการของเทศกาลลอยยี่เป็งที่เชียงใหม่ 1-8 ธันวา ไปนอนอิกลูดูแสงเหนือกันที่แลปแลนด์ประเทศฟินแลนด์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0830090012 0814261414